คุณผู้ชมครับกลายเป็นดราม่าบนโลกออนไลน์ที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากเลยนะครับหลังจากที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับซึ่งเธอเป็นสาวรายหนึ่งออกมาโพสต์เรื่องราวของตัวเองหลังจากที่เธอไปสอบติดครูอันดับที่ 1 แต่จู่ๆครับชื่อของเธอก็หายไปก่อนจะถึงวันสัมภาษณ์และปรากฏว่าเป็นชื่อของที่ 1 คนใหม่ขึ้นมาแทนผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับมีการโพสต์ขอความเป็นธรรมหลังมีรายชื่อสอบติดลำดับที่ 1 พนักงานราชการตำแหน่งครูผู้สอนสาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปลาออกจากงานเตรียมตัวไปสัมภาษณ์ 19 กันยายนนี้กลับพบว่ามีการประกาศรายชื่อผู้สอบได้อีกครั้งและชื่อของตนเองหายไปโดยมีการระบุข้อความว่าขอความเป็นธรรมชื่อฉันหายไปไหนทำไมถึงเป็นแบบนี้ความหวังของพ่อแม่หายไปหมดแล้ววันที่ 7 กันยายนเดินทางเป็นร้อยๆโลจากอยุธยาที่ทำงานอยู่แบกความหวังจะกลับไปดูแลพ่อแม่ที่บ้านสระแก้วตั้งใจอ่านหนังสือสอบนอนดึกทุกคืนเพื่ออนาคตของตัวเองจนถึงวันประกาศผลน้ำตาแห่งความดีใจความภาคภูมิใจแบกความหวังที่หนักวิ่งกอดพ่อแม่แบบดีใจสุดขีดฉันสอบติดพนักงานราชการทั่วไปอันดับที่ 1 เอกวิทยาศาสตร์สพม.สระแก้วความตั้งใจของฉันฉันทำได้ได้กลับมาดูแลคนแก่ที่บ้านลาออกจากที่ทำงานเก็บของใช้คืนหอพักเตรียมตัวกลับบ้านสัปดาห์นี้แล้วอยู่ดีๆรายชื่ออันดับที่ 1 ของฉันหายไปเกิดอะไรขึ้นโทรไปถามทางต้นสังกัดได้รับแค่คำขอโทษไม่ได้รับคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นแล้วฉันต้องทำยังไงต่อไปความรู้สึกของพ่อแม่ฉันใครจะเยียวยาเคว้งไปหมดเลยตอนนี้เสียใจสุดๆซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลังจากที่เธอโพสต์นะครับก็กลายเป็นประเด็นดราม่าจนทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วก็มีการออกแถลงการเรื่องประกาศแก้ไขบัญชีรายชื่อผู้ผ่านการสรรหาและเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งครูผู้สอนสังกัดสพม.สระแก้วโดยมีการระบุเอาไว้นะครับว่าตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วได้ดำเนินการสรรหาและเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งครูผู้สอนโดยได้มีการดำเนินงานตามกระบวนการสรรหาภายหลังจากได้มีการประกาศบัญชีรายชื่อผู้ผ่านการสรรหาได้มีข้อทักท้วงเรื่องข้อสอบและคำตอบที่ถูกต้องในแต่ละข้อว่าหากไม่มีข้อที่ถูกต้องจะยกให้เป็นคะแนนสำหรับทุกคนหรือไม่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องดังกล่าวจึงได้ดำเนินการทบทวนข้อสอบและคำตอบและดำเนินการตรวจคะแนนประมวลผลใหม่ทั้งหมดทุกคนเพื่อประโยชน์ของผู้เข้าสอบทุกคนว่ามีความคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงหรือไม่จากเหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นความผิดพลาดความบกพร่องของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งเกิดผลกระทบต่อหลายฝ่ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วยอมรับในความผิดพลาดดังกล่าวนี้และยินดีร่วมมือในการแก้ไขข้อบกพร่องอีกทั้งบุคลากรที่ดำเนินการสอบยังขาดประสบการณ์ด้านการดำเนินการสอบเนื่องจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วเป็นเขตพื้นที่การศึกษาตั้งใหม่ขาดแคลนบุคลากรในการปฏิบัติงานและบุคลากรส่วนใหญ่เป็นผู้บรรจุใหม่จึงขาดประสบการณ์ในเรื่องดังกล่าวอีกประการหนึ่งด้วย และแน่นอนนะครับว่าหลังจากการออกมาร้องขอความเป็นธรรม และการออกแถลงการของสำนักงานเขต ก็ทำเอาหลายคนอยากทราบสาเหตุหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่ามีเรื่องของเส้นสายเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ เพราะรายชื่อที่มาแทนเธอนั้นหลายคนได้มีการนำชื่อของที่1คนใหม่เนี่ยมีการไป search หาข้อมูล แม้จะมีแถลงการออกมา ซึ่งชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยครับพบว่าไม่น่าใช่ความผิดพลาด แต่เป็นความจงใจมากกว่าครับ ที่1ในฉบับใหม่นามสกุลเดียวกับผอ.โรงเรียนที่จะไปบรรจุ เท่านี้น่าจะชัดเจนแล้วครับ ถ้าตรวจคะแนนผิดเชื่อ 100% ว่าทุกลำดับจะเปลี่ยนแปลง น้อยมากที่รายชื่อจะอยู่ที่เดิม แล้วอีกอย่างถ้าตรวจผิดคนที่ได้ที่1คะแนนจะหายไปจนหลุดโผเลยเหรอ คนที่ได้ที่1แทนไม่ติดลำดับที่1ถึง10เลยด้วยตอนแรก งงค่ะโละบุคลากรที่ทำงานผิดพลาดยกแผงค่ะ ตรวจคาดเคลื่อนแต่อันดับอื่นๆยังอยู่ส่วนที่1หลุดโผไปเลยเลิศเกิน เอาดีๆภาคกภาคขอภาคคออันไหนคะแนนผิดส่งผลเป็นหลายพันคนเลยนะ ตรวจใหม่คืนคนได้คนไม่ได้ใหม่ทั้งประเทศนะ เอาดีๆภาคกภาคขอภาคคอของปีไหนสอบวันไหนที่ผิดขณะที่สาวที่อยู่ในดราม่าครั้งนี้ ซึ่งเธอมีรายชื่อในการประกาศผลครั้งใหม่ครับ เธอก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าสวัสดีค่ะ นางสาวปิยะโสพิชานาคพงศ์จากประเด็นที่เกิดขึ้นได้มีการแชร์ข้อมูลที่ผิดไปจากความเป็นจริงมากทำให้ได้รับความเข้าใจผิด จึงขอมาชี้แจงดังนี้ค่ะครอบครัวคุณพ่อและคุณแม่มีอาชีพรับราชการเป็นครอบครัวปกติทั่วไป ปัจจุบันคุณพ่ออาศัยอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ส่วนเราและคุณแม่อาศัยอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี ไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอ หรือลูกนักการเมืองนามสกุลดังแต่อย่างใด การศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏนครอินทร์จังหวัดฉะเชิงเทราการที่มีบางคอมเมนต์กล่าวว่าจบจากราชภัฏแต่ใส่โปรไฟล์ว่าจบจากม.เกษตร จึงไม่เป็นความจริงทั้งสองสถาบันค่ะ จังหวัดที่เลือกไปสอบปัจจุบันอาศัยอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ จึงเลือกสอบครูผู้ช่วยสพฐ 66 เอกฟิสิกส์สพม.ปราจีนบุรี นครนายก สอบได้ลำดับที่ 24 อ้างอิงจากประกาศ คุณแม่เป็นคนจังหวัดสกลนคร จึงเลือกสอบครูผู้ช่วยสพฐ 67 เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปที่จังหวัดสกลนคร สอบได้ลำดับที่ 18 ค่ะ เนื่องจากการเลือกสอบวิชาวิทยาศาสตร์มีทั้งรหัส 10 และ 11 รวมถึงปี 67 ไม่ได้เปิดสอบวิชาเอกนี้ทุกจังหวัด และบางจังหวัดไม่รับคนที่เทียบหน่วยกิตค่ะทำให้ต้องตัดสินใจเลือกจังหวัดสกลนคร ทราบข่าวว่าจุดอ่อนตัวเองคือวิชาเอกฟิสิกส์ทั้งๆที่เป็นเอกหลักที่จบมา แต่จากการสอบครูผู้ช่วยสพฐ 66 และการไปสมัครสอบครูอัตราจ้างเอกฟิสิกส์จากที่ต่างๆมาทำให้ทราบจุดด้อยของตัวเองว่าไม่เหมาะสม มีความรู้ทางด้านฟิสิกส์ไม่มากพอ ที่จะไปสอนนักเรียนระดับมัธยม อ้างอิงจากการไปสอบมาหลาย ๆ ที่มีสอบติดบ้าง แต่ได้ลำดับที่ไม่ใช่ที่ 1 เรียกไม่ถึง หรืออย่างเช่นการสอบอบรมจังหวัดปราจีนบุรีที่สอบไม่ติด แล้วเป็นประเด็นอยู่สำหรับบางเพจ ขออนุญาตไม่แก้ตัวใด ๆ และน้อมรับค่ะจากประสบการณ์ปี 66 จึงเป็นที่มาของการเลือกมาสอบวิชาเอกวิทยาศาสตร์ โดยการนำข้อผิดพลาดของตัวเองมาปรับปรุง รวมถึงการอ่านหนังสือเกี่ยวกับวิชาเอกอย่างหนักจึงสอบติดสพฐปี 67 ค่ะ เราตั้งใจกับการสอบเอกวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปมากนะคะ มีการไปขอใบเทียบหน่วยกิตก่อนที่ทางสพฐจะประกาศกำหนดการสอบ การลงคอร์สติว การซื้อหนังสือที่เขาว่ากันว่าดีมาอ่าน ได้โปรดอย่าด้อยค่าความพยายามของเราเลยนะคะ รวมถึงตอนนี้เรามีชื่อค้นบัญชีครูอาชีวะปี 67 เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปกำลังเตรียมตัวจะไปสัมภาษณ์ภาคคอค่ะ การเลือกไปสอบที่สพม.สระแก้ว ระหว่างรอเรียกบรรจุ เราได้สมัครสอบตามโรงเรียนและตามหน่วยงานสพป.สพม.จังหวัดต่างๆ ตามที่ทุกท่านได้ค้นเจอใน Google รวมถึงตามบัตรประจำตัวผู้สมัครสอบที่แนบมาค่ะ อย่างที่ได้แจ้งว่าเราก็เป็นครอบครัวปกติไม่ได้ร่ำรวยอะไร เราจึงขวนขวายหาสมัครงานทำเพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัว รวมถึงเราได้ขายเสื้อผ้ามือสองออนไลน์ รวมถึงขนมเบเกอรี่ต่างๆ เป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะมีเงินไปซื้อตำแหน่งที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ ได้โปรดให้ความเป็นธรรม และหยุดส่งต่อข้อมูลที่ไม่เป็นจริงกันเลยนะ เราไปสอบและไปสัมภาษณ์ตามขั้นตอนจริงๆค่ะ ไปทั้งวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา ไม่ได้มีการไม่เข้าสอบ หรือมีใครไปสอบแทน เราทราบพร้อมกับทุกคนจริงๆค่ะ ไม่ได้มีการทราบมาก่อนเลย เนื่องจากเราดูประกาศแรกไปแล้ว บอกทุกคนในครอบครัวว่าเราสอบไม่ติด จากนั้นเราก็ดำเนินชีวิตประจำวันตามปกติจนทราบข่าวพร้อมกันกับทุกคน เราก็ยังรอความชัดเจนเหมือนกันค่ะ เพราะตอนนี้เราโดนแชร์ข้อมูลส่วนตัว Facebook IG และช่องทางต่างๆ พร้อมทั้งถูกกล่าวหาว่าเป็นเด็กเส้น หรือใช้เงินในการซื้อตำแหน่ง อยากให้ทุกคนเห็นความพยายามของเราค่ะ ว่าเราก็เด็กคนหนึ่งที่เรียนจบมา อยากเป็นครูจึงไปเรียนต่อป.บัณฑิตไปสอบใบประกอบวิชาชีพครู สอบบรรจุข้าราชการครูสพฐครูอาชีวะ ครูอัตราจ้าง และพนักงานราชการตำแหน่งครูผู้สอน อย่าดูถูกเราเลยนะคะ ว่าเราไม่เก่งไม่เหมาะเป็นครู ความรู้ไม่มีทั้งๆที่บางที มันก็มีจังหวะชีวิตของเราด้วย บางครั้งเราป่วย บางครั้งเราทำงานหนักไม่มีเวลาอ่านหนังสือสอบ แต่เราก็นำข้อบกพร่องมาพัฒนาตนเอง จนมาเป็นเราในวันนี้ค่ะ ไม่ว่าผลการสอบออกมาเป็นยังไง เราก็น้อมรับเช่นกันค่ะ เพราะจะเป็นการทำให้เราหลุดพ้นจากคำครหา และแสดงถึงความโปร่งใสของเราจริงๆ แต่เราขอความเห็นใจจากทุกท่านบ้างนะคะ ว่าเราก็เป็นแค่คนที่พยายามทำตามความฝันคนหนึ่ง ถ้าเรามีเงินมีเส้นสายจริง เราไม่ไปสอบทุกที่ที่มีโอกาสหรอกค่ะ ทุกอย่างที่เราทำและผลที่เกิดขึ้น เราก็พยายามไม่แพ้ใครเลยนะคะ เอาเป็นว่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวดราม่าที่มันเกิดขึ้นนี้จะจบลงอย่างไรนะครับ เพราะเชื่อเหลือเกินว่าเพจดังไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่นอน รอติดตามครับ